ครับผมสวัสดีครับผม Big Diy Channel นะครับผม วันนี้จะมาซ่อมนะครับ วิทยุนะครับผม เอฟ เอ็ม ยี่ห้อธานินนะครับ ตรงนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นแบตสี่ก้อนนะครับผม อาการของเขาก็คือ ไส้ถ่านเปิดไม่ติดนะครับ นะครับ ครับผม อันนี้ผมได้ทำการแกะแล้วนะครับผมจะลองแกะดูนะว่า มันเป็นอะไรนะครับ อันนี้ผมแกะแล้วนะ ครับผม ตัวนี้จะเป็นมีหม้อแปลงนะครับ ถ้าผมลองเสียบหม้อแปลงมันเปิดได้นะครับจะลองดูนะครับ นี่นะครับ มันมีช่องเสียบไฟ เอ ซี นะครับ เสียบแล้วนะ ครับผมเพื่อนๆ ครับ การเปิดนะครับ นี่ครับ มันดังแล้วผม จะใส่แบตเตอรี่ไม่ดัง ดังนะครับ อันนี้มีถ่านอยู่นะครับผม เขาบอกว่าเพิ่งซื้อถ่านมาใหม่ๆเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับในการเช็คนะครับ ใช้มิเตอร์นะครับผม มิเตอร์นะครับ ตั้งไฟย่าน ดี ซี นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ด้าน ดี ซี นะครับ ตั้ง ดูนะครับ ว่ามีไฟไหมนะครับผม นี่ก็เป็นบวกนะครับ ตัวนี้เป็นลบนะครับ ดูเข็มนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ครับผม ไฟมาอยู่นะครับผม ไฟมาอยู่นะครับ แต่ไม่ดังนะครับผม วิธีเช็คนะครับ ถ้าแบบนี้ไฟมาอยู่แต่ไม่ดัง ลองเช็คไล่ดูนะครับ ว่าไฟมาถึงไหนนะครับ ไฟมาไหม มานะครับ อืม เอ๊ะ ทำไมไฟมันเยอะจัง เห็นไหมครับ ลองวัดดูนะครับ สิบโวลต์ อาการแบบนี้ มีสาเหตุนะครับ อาการไฟมาอย่างเงี้ยครับ มาเกินอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไฟจากแหล่งจ่ายจากแบตเตอรี่ มันมีแค่ ห้าจุดสอง โวลต์นะครับ แต่ไฟมาตรงนี้มันเยอะเห็นไหมครับ แปด โวลต์ อันนี้ไม่ใช่แล้วครับ คือน่าจะเป็นไฟจากตัวคาปาที่เราลองเมื่อกี้นะครับ มันมีความจุอยู่นะครับผม จะลองวัดดูนะครับว่า ไฟมันมาไหมครับ บวกลบตรงนี้นะครับ นะครับ เนี่ยช็อตขั้วแล้วนะครับ ผมได้ทำการช็อตขั้ว เนี่ยมันจะมีครับ เป็นจะเป็น capacitor นะครับ บรรจุนะครับผม เราวัดไปมันก็จะเกินนะครับ เราต้องช็อตขั้วมันก่อนว่าไฟมันมาไหมนะครับ วัดดู เอ๊ะ ไฟไม่มา นี่ไฟมีใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าสายขาดแน่เลยครับผม แบบนี้ อาการแบบนี้ก็เช็คง่ายๆนะครับ เป็นอาการ เห็นไหม มี มีอะไรติดอยู่นะครับ เป็นคล้ายๆกาวยางนะครับผม ติดอยู่ เห็นไหมครับไฟมาแค่นี้ สายไม่ดีแน่เลยครับ ลองแกะดูนะ อือดูครับเห็นไหมครับ สายไม่ดีครับ ครับ ไม่ดีอย่างนี้ก็ต้อง ใช้หัวแรงบัดกรีนะครับต่อให้มันดีๆนะครับ คือการประกอบของ วิทยุทุกวันนี้นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม เป็นงานประกอบจีนนะครับผม ครับ ประกอบก็เอากาวมาติดเอานะครับ ไม่บัดกรีนะผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับเป็นประหลาดนี่ครับ นะครับ นี่บัดกรีอยู่ครับ แต่นี่ไม่มีรอยบัดกรีนะครับ ถ้าแบบเนี้ยมันจะไม่อยู่นะครับ เราต้องใช้ มีดหรือคัตเตอร์นะครับมาขูดให้มัน มาขูดนะครับมันเป็น เนี่ย เป็นเหมือนสแตนเลสนะครับ ขั้วของถ่านนะครับมันเหมือนไม่มีรอยบัดกรีเลยครับ เหมือนเอากาวยางมาติดเอานะครับ พอใช้ไปนานๆมันสะเทือนเข้า มันก็หลุดนะครับผม ก็เปิดไม่ได้ครับ ทำการแก้ไขก็คือบัดกรีเข้าไป สายมันเนี่ย ลองดูก่อนก็ได้มันจะดังไหม ลองเปิดก่อนนะครับผม ถ้ามันดังแสดงว่าสายขาดนะครับ นะครับ อ่าดังแล้วใช่ไหมครับสายขาดครับผม ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Big Diy Channel นะครับผมวันนี้จะมาแบบ เป็นคลิปดีๆนะครับผม ในการซ่อมวิทยุนะครับแบบ ง่ายๆมากเลยนะครับบางทีมันก็ไม่ได้เสียอะไรมากนะครับ เป็นกับสายไฟนะครับงานประกอบของจีนนะครับผม ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Big Diy Channel นะครับผม ขอบคุณครับ